คำถามเกี่ยวกับกฎหมายที่คุณต้องรู้ หนึ่ง ขึ้นทำการแสดงบนเวทีช้าผิดกฎหมายหรือไม่ สอง ทำคลิปล้อเลียนและนำเพลงมาประกอบผิดกฎหมายหรือไม่ สาม คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์หรือเชิงลบผิดกฎหมายหรือไม่ มีคำตอบดังต่อไปนี้ การขึ้นเวทีทำการแสดงร้องเพลงช้าผิดกฎหมายหรือไม่ คำตอบคือการขึ้นเวทีร้องเพลงช้าไม่ได้ผิดกฎหมาย การทำคลิปล้อเลียนและนำเพลงของศิลปินมาประกอบในคลิปผิดกฎหมายหรือไม่ การทำคลิปล้อเลียนและนำเพลงศิลปิน เสี่ยงละเมิดลิขสิทธิ์แต่ถ้าเป็นการล้อเลียนที่เข้าข่าย การใช้งานโดยชอบ Fair Use และไม่แสวงหาผลกำไรอาจไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ต้องระวังมากเพราะเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์แจ้งลบ หรือดำเนินคดีได้หากมองว่าละเมิดสิทธิ์จริง โดยเฉพาะหากนำไปใช้เชิงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาต ปัจจัยที่ทำให้เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ ผิดกฎหมาย ไม่ได้รับอนุญาต การนำเพลงหรือทำนองเพลงที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถือเป็นการละเมิด ทำเพื่อการค้า หากนำไปใช้ในคลิปเพื่อหารายได้ หรือผลประโยชน์ทางการค้ามีโทษหนักขึ้น ไม่เข้าข่าย Fair Use ถ้าคลิปของคุณไม่ได้เป็นการวิจารณ์ ล้อเลียนหรือสร้างงานใหม่ที่แตกต่างอย่างชัดเจน แต่เพียงแค่ตัดแปะเพลงเดิมเยอะๆเพื่อความบันเทิง โดยไม่เปลี่ยนเนื้อหา ถือเป็นการละเมิด ปัจจัยที่อาจเข้าข่ายไม่ผิด Fair Use การล้อเลียน Parody ถ้าคลิปเป็นการล้อเลียนตัวเพลง หรือศิลปินนั้นๆ อย่างชัดเจน และมีเนื้อหาใหม่ที่แสดงความคิดเห็น หรือสร้างสรรค์ต่างจากต้นฉบับอย่างชัดเจน ไม่แสวงหาผลกำไร ทำเพื่อการศึกษาวิจารณ์หรือข่าวสารโดยไม่มีการนำไปขายหรือสร้างรายได้
โดยตรง
การใช้เพลงจากคลังฟรี ใช้เพลงจากคลังเสียงของแพลตฟอร์ม เช่น YouTube Audio Library หรือเพลงที่อนุญาตให้ใช้ภายใต้เงื่อนไข Creative Commons คำแนะนำสำหรับทำคลิปให้ปลอดภัย ขออนุญาต วิธีที่ดีที่สุดคือติดต่อเจ้าของลิขสิทธิ์เพื่อขออนุญาตใช้เพลง ใช้เพลงปลอดลิขสิทธิ์ เลือกเพลงจากคลังเพลงฟรี หรือเพลงที่หมดอายุลิขสิทธิ์ Public Domain เปลี่ยนทำนองและเนื้อเพลง หากจะล้อเลียนต้องสร้างสรรค์เนื้อเพลงและทำนองใหม่ให้ต่างจากต้นฉบับอย่างเห็นได้ชัด และเน้นที่การล้อเลียนไม่ใช่แค่เอาเพลงมาประกอบเฉยๆ ตรวจสอบเงื่อนไข หากใช้เพลงจากแพลตฟอร์มต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดเช่นให้เครดิตห้ามใช้เพื่อการค้า สรุป การนำเพลงมาประกอบคลิปมีโอกาสผิดลิขสิทธิ์สูงมาก และเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ดำเนินการทางกฎหมายได้ จึงควรระมัดระวังอย่างยิ่ง การคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์หรือเชิงลบผิดกฎหมายหรือไม่ การคอมเมนต์เชิงลบหรือไม่สร้างสรรค์ อาจผิดกฎหมายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเข้าข่าย หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด หากข้อความนั้นทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชังโดยการเผยแพร่ผ่านสื่อสาธารณะ เช่นโซเชียลมีเดียมีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับแม้แต่การใช้อีโมจิหรือโพสต์โดยไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆ หากบุคคลทั่วไปเข้าใจได้ว่าหมายถึงใคร ก็อาจเข้าข่ายมีความผิดได้ กรณีที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย ใส่ความผู้อื่น การกล่าวหาใส่ร้ายหรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย โดยการโฆษณา ผ่านช่องทางสาธารณะเช่น Facebook TikTok YouTube น่าจะทำให้เสียชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำหยาบ เหน็บแนม หรือการใช้อิโมจิสื่อความหมาย
เชิงรุก
คอมเมนต์สนับสนุนข่าวลือ การคอมเมนต์ว่า จริง ในข่าวลือเท็จก็ทำให้เรื่องน่าเชื่อถือและอาจผิดได้ กรณีที่อาจไม่ผิดแต่ต้องระวัง แสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์สุภาพ หากเป็นข้อเท็จจริง และไม่สร้างความเสียหายหรือโจมตีส่วนตัว ข้อแนะนำ คิดก่อนพิมพ์ ตระหนักว่าคำพูดออนไลน์สำคัญและมีผลทางกฎหมาย รับผิดชอบต่อคำพูด แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและมีสติ เลี่ยงการประจาน หากไม่พอใจควรพูดคุยกันส่วนตัวแทนการโพสต์ด่าบนโซเชียล